วันนี้ก็ อยู่ที่ดีซีนะครับ แล้วก็เขามาเลือกปูกันนะครับ มีป้าป้ามา พี่สุทินพระสุธรรมนะครับ โอ้โห นี่ king crab มาดูราคาตกใจ อ๋อ Thank you. ก็จุดไอ้ Market Pier นะครับ เมื่อกี้ที่เราซื้อปูมาแล้วก็เดินมาหน่อยหนึ่งก็เจอที่ตรงนี้ อ๋อ อาจารย์ ฮัลโหล ตรงดีซี ที่มาซื้อปูอยู่นะครับ เขาบอกว่าเขาต้มปูแล้วแกะให้ด้วย ยี่สิบนาที ผมก็เลย มาเดิน ซะเลย เออ เออ ทำเป็นรังผึ้ง ก็สวยดีนะ อ๋อ ตรงนี้มันก็ เขาทำเป็นที่นั่งดื่มนะ ที่นั่งดื่มทั้งหมดเลย แล้วเขาก็จอด เป็นท่าจอดเรือด้วยนะเนี่ย อืม เออดูเรือลำนี้ครับสวยดีครับ ผมว่าห้องนอนก็มีกระจกด้วยครับ โอ้โห แจ๋วไปเลยนะครับ แล้วเราก็ กลับมาเดินต่อ นี่ตอนประมาณสิบโมงได้นะ คนยังโล่งอยู่เลย มีมาที่นี่ไม่กี่คนเอง เดินกันเดินเล่นกันนิดๆหน่อยๆเองครับ แถวนี้เห็นพี่เขาบอกว่าสร้างใหม่หมดละ อ๋อ Capitol Yacht Club โอ้โห เริ่มต้นที่ปีหนึ่งแปดเก้าสอง โอ้โห ก่อสร้างถึงตรงโน้นเลย มีตึกใหม่ ก่อสร้างกันหมดเลยนะ ก่อสร้างกันทั้งนั้นเลยฮะ สร้างไปเรื่อยๆ เรียกว่าธรรมชาติไม่มีเหลือแล้ว มีแต่ ผับ and restaurant ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรา คงจุดตรงนี้ แล้วก็ จะไปที่เพียร์ด้านขวานี้นะครับ ไปถ่ายรูปเท่านั้นแหละครับ ก็สังเกตได้ว่า มันไม่มีอะไรแล้ว ตรงนู้นก็ก่อสร้างกันนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็ยังก่อสร้างกันอยู่เลย เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านนู้นกันแล้วนะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยผมเดินเร็ว เนื่องจากเวลามีน้อย นี่ข้างหลังครับ อ๋อเราเดินมาจากข้างหลังตรงนู้นเลย ต้นทางเลยอ่ะ ต้นทางเลยนะครับ แล้วก็ ตึกข้างหลังนั่นก็ยังสร้างกันอยู่เลยนะครับ แล้วก็ เกือบจะสวยงามแล้วนะครับ เรามาถึงยอดแล้วนะครับ ทางแล้ว มี emergency เผื่อเดินมาเหนื่อย นู่น ผมมาจากไอ้สะพานนู้นเลย นู่นที่ผมมานะครับ จากสะพานตรงนู้น พอรถลงมาแล้วก็เข้าที่จอดทันทีเลย ก็ง่ายๆไม่มีอะไร มันแค่อะไรแปลกๆตาเท่านั้นเองครับ ดูนกสองตัวนี้แล้วกัน เป็ดนำขบวน ไม่รู้จะไปไหนกัน <laughs> อ้าวเป็ดหาย <laughs> เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันสักภาพนะครับ